สวัสดีครับช่องช.ช้างมิวสิค official ช้างสามเหรียญครับพี่น้อง อ่ะมื้อนี้ หลังจากไปอูบัดมาเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง ว่าสิเฮ็ดอีหยัง กับรถผู้ใด นี่ครับ ว่ามันบ่ขังไงท่านเฮ็ดให้มันขังท่านโอ้ยจำคาถาได้บ่เนาะบัดนี้แม่งบ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว อ่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องให้พี่พ่อใหญ่ทำให้พ่อใหญ่ทำ ไปจับกล้องเร็ว พอพอดีมื้อนี้มีแขกมาหาแขกทางไกล มาศึกษาดูงานนะท่านเดี๋ยวจะพาไปพาไปเบิ่ง กุหลาบกุหลาบกุหลาบโอ้ยนี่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  นี่ครับนี่ครับนี่นี่แขกทางไกลครับนี่ นี่ครับ นะ
เปิดลูกน้องได้ไหมล่ะลูกน้องเขาอยู่เรื่อยเรื่อยเลย
อู้เอาเอาไปเอาไปท้ายมันเอาไปท้ายมันมันอยากมันอยากออกกล้องไปไป
เอาออกทั่วหน้าถึงตากัน ลงกระถาใหม่ลงกระถาไหม โอ้ อานัดซาว อานัดซาว นัดร้อยเอ็ด
เอาเอาเอาไม้ใส่เลยดิ
ได้แล้วครับเดี๋ยวพาไปทัวร์ทางนอกเนาะ
ไม้ตัวไหน
ทัวร์ข้างล่าง
ไม้ตัวไหน
เออ ฮะ ยังไม่ถึงเวลาว่า ไทยเบิ่งความสวยงามของรถก่อน ลงคาถาไหมครับ หลังจากที่จัดหนักจัดเต็มไปหนึ่งฤดูกาลจนดอกลำโพงหัวขาดครับ อานัทซาว แห่งเมืองปทุมรัฐเนี่ย ร้อยเอ็ดครับ มาเข้า สำนักงาน เพื่อให้อาจารย์ช้างครับ เป่ามนต์ ลงคาถาให้ครับพี่น้อง หมุนได้แล้วทีนะ หมุนได้แล้วทีนะถึงนะ หมุนได้แล้วที หมุนได้แล้วทีเสียงกลางไง เดี๋ยว โอ้มาตรฐาน แก้วครับแก้ว นี่ข้างหน้าก็หมุนได้ครับข้างหน้าก็หมุนได้ กลางหมุนได้ครับ บรรยากาศการจูนครับ เดี๋ยวพาชม รถรอบคันครับ ก่อน ที่ที่มีการจูนระบบครับ นี่ครับเดินทางมาไกลจาก จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องอานัทซาว วันนี้ทีมงานอานัทซาว นำนักร้องนักดนตรีนะครับมาเซตซาวพร้อมครับ ครับ ตอนนี้กำลัง จัดระบบเตรียมการจูนครับ เงาอัดหลัด สิบสองล้อเพิ่น เย็นมองถึงอ่ะ
นะ
เย็นปะ
เดี๋ยว
มันต้องเฮท้ายอินพาวเวอร์น้ำด้วยขอที่ว่าไม่ได้ใส่ของเจ้าของอีกแล้ว
โอ้เขาเบื่อมันขโมยเดี๋ยวคุณมัดไว้เนาะ คุณหมุนลงมา
เอาเครื่องมันแรงเนี่ย
คุณยังดิ
อืม
มันก็ยี่สิบสี่ขั้นไปนั่นเถอะ
ปาด
ก็หมุน ก็หมุนลงไปแน่ก็ได้ดอกเขาลงมา
คอดซี่ตัวคอดซี่ตัว
แล้วแล้วตอนนี้ด้วยเห็นยังไงนะก็คือการคือประตูตรงไว้น่ะ
ยอดดีวะ ฮะ
ไม่ต้องเฮ็ดบอลลูนเฮ็ดหน้าแต่ไม่ต้องมีบอลลูน
เอามันเป็นระบบเขา
บ่ได้อีก
ระบบเร่งจำ
เข้าใจว่าเรื่องจับทุกงานนั่นแหละแต่ว่าเอาที่ไหนเฮ็ดที่ไว้ก็ได้กันกี่ข้างหมุน
ตบเล่นวะ
ผมเรียนรุ่นพิเศษแบบนี้สวิตช์กดเอาอ่ะ จะได้บอกว่า
อ่า
สวิตช์มิวไหม มิวเอาไม่ต้องหมุนที่นะ
อ่าเพราะว่าจีขั้นหมุน
เขากี่ขั้นหมุนได้แค่สวิตช์เอา
อืม
เนี่ยยี่เปิดก็กดสวิตช์เป๊ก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 เอา
อ่า
แล้วนั่นก็ตัด
ยังบ่ดังกดตัดไปอีก
ก็คือก็คือ ย้ำย้ำยี่เสาที่ก็กดมิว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 ไว้ใช่ไหม
ฉันอยากควันได้ปะเนี่ย
บ่พันนะก็อีไปพันนี่อย่างกับเขาบ่พันอยู่แล้ว
เร่งจำอยู่แล้วบ่
เออกับรุ่นพิเศษเนาะ แต่สำหรับวงนี้อย่างเดียวจริงๆนะ
อืม
เราถามว่าวงนี้เนี่ยฉีข้านหมุนวอลุ่มบ่
บ่มันมีหมูนั่นอยู่เด้
ผู้ใด
หมูที่กดลงไปแล้วก็ข้างไว้นั่นบ่ซื้อมือเนี่ย แล้วก็หมูนึงที่กดย่ำลงไปแล้วก็สามารถเร่ง
บ่มีอันนี้คือความหมายคือวงใดฉีข้านหมุนวอลุ่มไหม
เดี๋ยวบ่มันก็มีผู้
แต่นี่แต่นี่แต่นี่ก็นี่ฉีข้านไปกดมิวอีกแล้วเนาะที่ไหนเนาะ
อยาก อ่า
นี่จ้ะเนี่ย
ก็มีผู้อยากผ่อนอยากเร่งให้เราแหละ
เออ
อันนี้เขาเรียกว่าเก็บความรู้จากการ เริ่มจากการเปิดเครื่องเสียงพี่น้องเนาะ เก็บเล็กเก็บน้อย
สรุปสรุปไม่หมุนลงไว้มันบ่ปาก
ก็หมุนแล้วเนาะ
โอ้ยก็บอกจน
แล้ว
ก็บอกจนหูกูที่ฉีกกัน
นี่ครับนี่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 
ที่ปากกูที่ฉีกก้อนหูแล้วแหละหลายหลายวงอยู่
อันนี้
มือมิกมือมิกระดับ
อันนี้ผม ผมเห็นคันที่สอง
เออ
อันบักเรียกแจมไว้นะ
มือมิกระดับประเทศบักยังระดับปรมาจารย์จะเฮ็ดจังซี่ล่ะมันก็ขึ้นคือกัน
อืม
หมายความว่าอย่างไรเนี่ยความหมายน่ะ
ยันมันหลายคน
ว่าอยากรู้ความหมายป่ะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จุดต้องคุยกันก่อน
เออเออเอาเอา
อยากรู้ความหมายว่าเวลาปิดยังน่ะ ถ้าปิดถ้าปิดตัวลุ่มไว้แต่ละตัวมันมีคนตายดิ
เวลาเปิดยันลืมลืมหมุนขึ้นยันมันบ่ดังนะป่าเล็กเปิดไปเลย
เอา แค่เวลาเปิดกับที่มุนขึ้นแต่ละอันนึงเก่าไหม
เออ
แต่ยี่ได้รู้ด้วยอะไรดังก็ดังแน่นอน
อันนี้อันนี้
คือจมแล้วครับผม
เก็บเก็บความรู้ครับเก็บความรู้
แล้วทีนี้ เวลาย้ำจะดับปุ๊บเนี่ยเพราะว่าวอลลุ่มเขาบ่อหลงกันวะ
ย้อนนะครับมัน
ก็มีปัญหาดิถ้าเกิดว่าอันไหนมีปัญหา
มัน
ตอนดับแบบว่าเป็นอย่างดอก
อืม
มันจะเป็นเวลาตอนเปิด เขาเปิดไฟเขาปึ๊ก นี่เขาเปิดเขาเปิดไว้
อืม
หรือหรือเขาลืม กรณีที่เขาลืมเนี่ยเขาเปิดเขาเปิดเขาเปิดก่อนนั่นวะ เขาเปิดหูนี้หลังเนี่ยปุ๊บปักได้เด้ เอาลองเบิ่งดูเสีย แล้วก็ได้ขาดแล้วก็ได้ช็อตแล้วถ้าเกิดว่ามัน มีแจ็คมีอย่างโยโย่เสียก็ได้จวดจ้าขาด เมื่อเขาป้องกันในจุดนั้นนะเขา save save ของที่นะแต่บ่มีคนตายดอกเนี่ยถ้าว่าหมุนบ่ลุ่มหลงอ่ะ
อืม แม่น
แล้วก็บ่มีผู้ใดได้เดือดร้อนถึงขนาดที่ เฮ็ดแล้วมันที่ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแล้วมันที่ เดือดร้อนจังซี่ไหม
อืม
เจ็บปวดจังซี่ไหมบ่มีเด้
เจ้าภาพบ่จ่ายเงิน
อย่าบ่จ่ายเงินจังซี่ไหมก็ได้
ย้อนว่าบ่เร่งวอลุ่มไว้
เออ
บ่มี
ถ้าปุดปิดว่าลุ่มไว้คันเร่งรถแล่นบ่ไปจังซี่เอออันนี้มันเป็นตาปิดไว้อยู่
<laughs>
เออเห็นบ่
อ่าอันนี้เก็บความรู้ครับ
ไอ้อีหลีมันต้องเป็นแบบนั้นไหม
ก่อน ก่อนทำงานและหลังทำงานควรปิดวอลุ่มไว้ก่อนนะครับเพื่อบางทีหนึ่งไฟย้อน
เออเออ เออหลายอย่างหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่าง
สองเกิดเหตุเหตุอุบิเหตุเรื่องเจ๊กเรื่องลำโพงกลับมาช็อตย้อนพื้นย้อนไฟมาหามิกหาอย่างได้เบิดทุกอย่าง
เนี่ย
หาคอร์สได้เบิดครับนี่คือ
ก็คือเขาป้องกันแต่มันบ่เปลี่ยนกันแล้วไป
เอ่อ เป็นความรู้ก่อนจุนเพราะว่า
นะ
ไปเห็นแล้วคันหนึ่งอันนี้มาเห็นคันสองกันนะ <laughs> คันสองครับคันสอง
คันที่สองเลยคันที่สองเลยเนี่ยคันที่สองเลย
ขั้นหนึ่งของผู้ใดขั้นหนึ่งของ
คันนะครับ
คันหนึ่งไม่เอ่ยไม่ไม่
โอ้ยอย่าปากปากว่าได้
ไม่เอ่ยนามครับไม่เอ่ยนามแต่ว่าที่เขาบอกมื่อนี้เฮ็ดคลิปมื่อนี้คือความรู้ได้นะครับความรู้
อ๋อ
นั้นมันกับ
อ่ะเป็นสิ่งที่มองทำ
มันกับไม่ได้มีความรู้มันบ่ได้เปลี่ยนอีอย่างที่แบบว่า ความรู้อีอย่างแบบ กระดอกกระเดี่ยดอกแต่ว่าเขาเฮ็ดไว้มันก็ดีมันดีล่ะเฮ็ดอ่ะ
อืม
ดีก็บ่เฮ็ดอ่ะ นั่นว่ะ
แมน
ว่าเด็ก
แต่ว่าเราว่าเรากัดลืม
มันจะลืมอย่างไรไปนั่นเดี๋ยวนี้
อืม
บ่ลืมดอก
บ่ ตอนนี้กัดลืมอยู่หรอกแต่ถ้ามันตุ๊บขึ้นมาเนี่ย มันเดียวโอ้กูลืมแต่ตอนใดวะที
เออ
<laughs> ฮ่ามึงเอ้ยกูลืมแต่ตอนใดวะที
เออเอาก็ได้
นี่ละ อ้าวเอาคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนครับเก็บความรู้ก่อน จูนแล้วก็ เป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการใช้งานเรื่องของ power เนาะ
อันนี้มันเสียงผู้ใดเสียงพญาทัพเนี่ย
เสียงข้าน้อยนี่แหละครับข้าน้อยครับ
แต่ว่าแต่ว่ากับ
คือเสียงรอเนี่ยว่ะ
แต่ว่ามันก็ได้คือเก่าหละมันได้คือเก่าได้
มันได้ได้เบิดได้เบิดครับได้เบิด
ได้เบิดได้เบิดได้คือเก่า
เออ ถ้าถ้ามันบ่ระเบิดคือได้เบิดครับแต่ถ้าระเบิดนี่เหลียวบางหน้ากันว่าผมลืมเขาแต่ตอนไหนครับเอาคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงบอกไทยก็บอกแล้วคือรอต่างกันเลย
ครับพี่น้อง โอ้มันได้เบิดที่เก่าแล้วครับพี่น้องครับ